ผมนายดาบวิชัยผู้สร้างถนนต้นตาลนะครับผม เส้นอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่บรรยากาศโอ้ต้นการต้นตาลงามๆหลายๆเลยนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศนะครับผมรถพุ่มพ่วงมาขายของนะครับ เบิ้งพี่น้องพาพี่น้องเบิ้ง โอ้ นี่แหละพุ่มพ่วง นี่เข้ามาถึงตำบลโคกจานอำเภอ
ทางแขกที่ไหนเถอะ
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
แขกนี่
รถดาวเด้อลมโซ่ยว่าสัตว์ พี่น้องไทยศรีสะเกษ
บ่ลงน่ะ
อำเภออุทุมพร
โอ้ยเขาเฮ็ดถนนใหม่ตัวนี้เติม ตอนเฮาขี่มาบ่ได้ใหญ่ปานนี้บ่แม่นบ่ เห็นบ่
มาฮอดกับพ่อถนนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เอ อย่ามบักต้อยยังบ่ทันได้แจบดีเดียวนี่แต่ก่อนมันแคบๆนะแต่เนาะ เห็นบ่ เฮาบ่ได้มาโดนแล้วเด้อุ้ยถนนมาในเมืองเลยถนนมาในเมือง
ตอนนี้มาถึง บ้านโคกจานนะครับผมบ้านโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
เออเขาย้านตำรวจเด้อ เขาย้านตำรวจ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศ บ้านโคกบ้านโคกไทยนะครับ นี่ทางไปอุทุมพรนะครับ บรรยากาศ ปีหกแปด ขยายถนนใหม่ขยายเลนใหม่นะครับผมเส้นทางใหม่ๆ พัฒนาขึ้นนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปเรา ก็ รู้สึกว่าเออคลิปมีสาระก็ติดตามไว้นะครับผมสิได้พ้อบรรยากาศดีๆ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมพาพี่น้องไปรอไปชมนะครับ บรรยากาศนะครับผม ความสวยความงามของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ นี่เขาก็มาถึงวัดวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับผมวัดบ้านสิม
วัดวัดหยัง วัดหยังกูก็บ่ฮู้แล้วมึง
บรรยากาศบรรยากาศ สวยงาม ตอนนี้เรามาถึงถนนต้นตาลนะครับผมดาบวิชัย ถนนต้นตาลดาบวิชัย
ก็บ่เห็นต้นตาล
งานเทศกาลนะครับผม
ขี่ได้มาแล้วบ่ต้นตาล
นี่นี่ถนนต้นตาลดาบวิชัยฮักหน้าโคกโคกจานนะครับผมที่นี่โคกจาน อำเภออุทุมพร อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ฝากบ่
สวัสดีครับตอนนี้เขาพาทุกคนมาฮอดอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
บางทีด้วยค่ะ
ถนนต้นตาลดาบวิชัยนะครับ
หลายตรงอยู่
เบิงเดอร์ครับพี่น้องบรรยากาศงามๆนะครับผมบรรยากาศต้นตาลสวยๆงามๆถนนสวยๆนะครับ
มีปั๊มน้ำมันนำเด้อ มีปั๊มน้ำมันนำ
ผ่านกลางทุ่งนานะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็คือสถานีปั๊มน้ำมันใหม่นะครับผมของ
แต่ว่าเราบ่ต้องไป
แถวไอ้อุทุมพรนะครับผม
เราบ่แม่นบ่เจอ
บรรยากาศถนน
โอ้ยจะมาจอดรถเล่นเนาะ
ต้นตาลสวยๆนะครับผมเบิ่งพี่น้อง แถวนี้มีประวัติมีความเป็นมาของไอ้ผู้สร้างถนนต้นตาลของ ดาบวิชัยนะครับผม บรรยากาศสวยๆ ถนนงามๆต้นตาลสองข้างทางนะครับผมเพิ่นปลูกไว้นะครับผมเป็นอนุสรณ์สถาน
อ๋อก็มีงูเขียวอ่ะ
มองนี่คือถนนต้นตาลของเทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมบรรยากาศ ต้นตาลของ นายดาบวิชัยนะครับผม บรรยากาศสวยๆงามๆนะครับผมถนนต้นตาลสองข้างทาง แล้วก็มีถนนนะครับผม เส้นหลัก ข้างทางก็สิเป็นต้นตาลยาวไปฮอดพูนเลยนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ ให้พี่น้องได้รับส้มนะครับผมวันนี้พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ สวยๆนะครับผมบรรยากาศสวยๆ นะครับผมบรรยากาศอากาศนี่นะนาของนายดาบวิชัยนะครับผมนายดาบวิชัยผู้สร้างถนนต้นตาลนะครับผม เส้นอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่บรรยากาศโอ้ต้นการต้นตาลงามๆหลายๆเลยนะครับผมพี่น้อง
งูเขียวหอยตัวนี้ อุทุมพรบ่มี ก็เลยไปร้านหม้องอื่นบ่ถูกใจ เพราะว่ามันบ่มีไผ
เบิ่งขนาดเฮานะครับผมอันที่ยืนอยู่นั่นบ่แม่นหยังเด้นกเด้พี่น้องเป็นนกกระย่างนะครับผม หากินปลาหากินอิหยัง
มันคือหลาย
โอ้บรรยากาศ งามแฮงพุ่นน่ะโอ้
มันลอย มันมากินอิหยังอยู่ในนี้
กินปลากินข้าวกินอิหยังแหม
มันมีปลาอยู่ติ
เขาเจ้าหว่านข้าวหรือหว่านปลาไว้ บรรยากาศ
เป็นว่าทั้งนั้นเลย เมื่อบ่ได้ง่ายแล้วมี
สุขสดชื่นสมหวัง
มีรถลุกโลกกันแงะเหยียบไปสองรอบ เยอะ บ่อยบ่อย เจ้าเก่า มันจะไปไกล